จับตาดาราสาวอีกคนถูกโยงข่าวเวียร์หลังบินไปถ่ายหนังร่วมกัน ยืนยันชัดเจนว่าลดสถานะกันจริง ตอนนี้เหลือไว้เพียงเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้น สำหรับคู่รักพระนางข้ามช่อง เบลล่า ราณี และเวียร์ ศุกลวัฒน์ โดยเบลล่าเปิดเผยว่าทุกอย่างเป็นการตัดสินใจร่วมกันของคนทั้งสองคน อนาคตตอบไม่ได้ ณ ปัจจุบันนี้ ตัดสินใจแบบนี้ ตอนนี้ก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ ณ วันที่เราคุยกันไม่มีเรื่องของคนอื่น เป็นเรื่องของเราสองคน ด้านหนุ่มเวียร์ยังไม่ได้ออกมาพูดแต่อย่างใด แต่มีความเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง แต่ล่าสุดชาวเน็ตยังไม่ move on แห่จับผิดกันยกใหญ่ ไปขุดภาพเก่าจากที่หนุ่มเวียร์บินไปถ่ายหนังที่ออสเตรเลีย ซึ่งมีดาราสาวพลอย ภัทรากร เป็นผู้ลั่นชัตเตอร์ และมีการคอมเมนต์ถึงกัน จนบางคนตั้งคำถามว่าคนนี้หรือเปล่านะแอบสังเกต แฮชแท็กเวียร์เบลล่า ก่อนที่จะมีคนอื่นๆเข้ามาพูดเสริมอีกว่า คู่นี้ดูมีพิรุธสุด เขาอันฟอลกันด้วย ก่อนหน้านี้ฟอลกันมันแปลกๆนะ ขณะเดียวกันบางคนก็เห็นต่าง คิดว่าไม่น่าใช่ มองว่าเรื่องควรเป็นเรื่องของคนสองคน อย่าดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเลย